สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ก็มาติดตามฟังกันต่อนะคะ กับข่าวลุงพลค่ะ จากกรณีนายชัยพลวิภา และนางสาวสมพรหลาโพ หรือลุงพลกับป้าแตน ตกเป็นผู้ต้องหา คดีฆาตกรรมน้องชมพู่ อายุสามขวบ หลานสาวตัวเอง ซึ่งคดีนี้ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้นัดพร้อมคู่ความเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยคดีนี้ลุงพลป้าแตนได้ให้นายพิธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีน้องชมพู่ ส่วนคดีอื่นๆ ให้ทนายรัชพล สลินสาธร เป็นผู้ดูแลนะคะ แต่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากทีมทนายว่าจะถอนตัวจากคดีนี้ทั้งทีม ล่าสุดทนายรัชพลแจ้งกับทีมข่าวว่าทนายตั้มและคณะทีมทนายรวมทั้งตนเองขอถอนตัวจากคดีน้องชมพู่และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับลุงพลป้าแตนอีก โดยให้เหตุผลในการยกเลิกไม่ทำคดีนี้ว่าเกิดจากความเห็นไม่ตรงกันจากนี้จะเดินทางไปแจ้งต่อศาลจังหวัดมุกดาหารถอนการเป็นทนายของฝ่ายจำเลย ส่วนลุงพลป้าแตนไม่ได้คุยกันอีกแล้วซึ่งหากทีมทนายถอนตัวทั้งหมดแล้ว ลุงพลกับป้าแตนต้องหาทีมทนายใหม่เพื่อต่อสู้คดี ด้านทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอดและปล่อยให้สังคมพูดกันไปโดยแทบไม่มีใครปกป้องคือ ในการทำคดีนี้ ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด ทำด้วยใจล้วนๆ แต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า และขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ